เทคนิคเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เราได้ทุกอย่าง ความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือนะคะ เทคนิคเคล็ดลับนี้นะคะ คุณนะคะ จะได้ทุกอย่างอย่างที่ใจปราถนาจริงๆนะคะ เทคนิคเคล็ดลับนี้นะคะ ข้อ 1 นะ ข้อ 1 หยุดยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นนะคะ ใครเขาจะอะไรยังไงก็ตาม เรานะคะไม่สามารถที่จะไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงไปแก้ไขอะไรได้ เรานะคะ เอาเวลาอันมีค่านะคะ กลับมาพิจารณาตัวเรา ดูแลตัวเรา ให้ร่างกายของเรานะคะ สุขภาพกาย สุขภาพจิตดีนะคะ ชีวิตของเราร่าเริงสดใสเบิกบาน มันก็จะทำให้เราได้ทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะ เทคนิคเคล็ดลับข้อที่ 2 นะคะ อย่าเสียเวลาแม้แต่ 1 นาที ที่จะไปคิดว่าจะทำให้คนที่เราไม่ชอบทุกข์ได้ยังไง จงเอาเวลา 1 นาทีนี้หรือ 60 วินาทีนี้ ไปสร้างความสุขให้กับตัวเองและคนที่เรารักดีกว่านะคะ